นะมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระ ขอเจริญสุขสวัสดีมายังสาธุชนทั้งหลายผู้ใคร่ในการฟังพระสัทธรรม จะเอาพระสูตรในอันธสูตรว่าด้วยคนตาบอดนะ บุคคลสามจำพวกที่ปรากฏขึ้นอยู่ในโลกนะ พระพุทธเจ้าได้กล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลสามจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลกสามจำพวกเป็นไฉน หนึ่ง คนตาบอด สอง คนตาเดียว สาม คนสองตา นะ เรามาดูคนตาตาบอดเป็นยังไง พระพุทธเจ้า กล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ไม่มีในตาอันเป็นเหตุได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้น ไม่มีในตาเครื่องรู้ธรรม ที่เป็นกุศลและอกุศลรู้ธรรมที่มีโทษและไม่มีโทษรู้ธรรมที่เลวและประณีตรู้ธรรมที่มีส่วนเปรียบด้วยธรรมฝ่ายดำและฝ่ายขาวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่เรียกว่าคนตาบอด คือคนตาบอดเนี่ยหมายความว่าบุคคลนี้แม้แต่ ปัญญานะปัญญาที่จะหาโภคทรัพย์นะก็มีสามารถจะหาโภคทรัพย์ได้ นะโภคทรัพย์ที่ ได้มาก็ไม่สามารถจะรักษาหรือหาเพิ่มขึ้น นะ และ กุศลก็ไม่ทำ กุศลธรรมทั้งหลายก็ไม่ทำบุญมีการให้ทานก็ไม่ทำ ฉะนั้นบุคคลนี้เรียกว่าบุคคลตาบอดนะ คือตนเองไม่มีโภคทรัพย์และไม่สามารถจะหาโภคทรัพย์ได้และไม่ทำบุญ ไม่ทำกุศลและไม่สามารถจะยังรู้ ธรรมทั้งหลายว่านี่เป็นกุศลและอกุศล นะวันนี้ชั่ว นี่ดีคือไม่สามารถจะแยกแยะอะไรชั่วอะไรดีนะก็ทำแต่อกุศลนะ นี่คือบุคคลตาบอด นะที่สองบุคคลตาเดียว นะ พระองค์ได้กล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลตาเดียวเป็นไฉนบุคคลบางคนในโลกนี้มีในตาอันเป็นเหตุได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้น แต่ไม่มีในตาเป็นเครื่องรู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศลรู้ธรรมที่มีโทษและไม่มีโทษ รู้ธรรมที่เลวและประณีต รู้ธรรมที่มีส่วนเปรียบด้วยธรรมฝ่ายดำและฝ่ายขาวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรียกว่าบุคคลตาเดียว หมายความว่าบุคคลนี้สามารถจะหาโภคทรัพย์ได้ ด้วยแค่แสวงหาโภคทรัพย์ที่ยัง ไม่ได้ให้ได้และโภคทรัพย์ที่ได้มาสามารถจะทำให้มากขึ้นแต่ด้วยความคดโกงนะด้วยการขโมย ด้วยการไปลักซอกโกงขโมยของคนอื่นนะคือได้โภคทรัพย์ด้วยไม่สุจริตนะและเขาก็ไม่มีธรรม ก็คือ ไม่สามารถจะยังรู้ธรรมอะไรที่ ดีหรือชั่วหรือเลวประณีตเหล่านี้ก็ไม่สามารถจะแยกแยะได้อะไร ดีหรือชั่วสภาวะธรรมอะไรเป็นธรรมดำอะไรเป็นธรรมขาวนะนี่คือบุคคลผู้มี ตาเดียวนะ มีตาเดียว ส่วนบุคคลผู้มีสองตาเป็นยังไง พระองค์ได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลสองตาเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้มีนัยน์ตาเป็นเหตุได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้น ทั้งมีตา เป็นเครื่องรู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศลรู้ธรรมที่มีโทษและไม่มีโทษ รู้ธรรมที่เลวหรือประณีต รู้ธรรมที่มีส่วนเปรียบด้วยธรรมฝ่ายดำและฝ่ายขาวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าบุคคลสองตาก็คือหมายความว่า คนสองตาเนี่ย บุคคลสามารถที่จะหาโภคทรัพย์ด้วยความสุจริตนะของตนเองและทำ โภคทรัพย์ ที่ตนได้ให้มากขึ้นนะคือมีปัญญานะและมีการให้ทานรักษาศีลนะ รักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนาทำกุศล ต่อฉะนั้นบุคคลสองตาเนี่ยเป็นคนที่ประเสริฐสุดนะ คือสามารถจะทำให้ทรัพย์ที่ตนได้มาด้วยความมันขยันหมั่นเพียรนั้น แล้วก็มีการให้ทานเนี่ยนะ นะแล้วก็หาโภคทรัพย์โดยชอบธรรมนะและความคิดความดำริของเขาก็ประเสริฐนะคิดในทางที่ดีนะ ไม่มีความสงสัย ย่อมเข้าถึงฐานะอันเจริญบุคคลนี้จะไม่มีความเศร้าโศกในโลกนี้ นะและในโลกหน้าเมื่อตายไปก็เข้าสู่สุคตินะ ฉะนั้น บุคคลที่ควรเว้นก็คือบุคคลตาบอดกับบุคคลตาเดียวนี่ไม่ควรจะคบไม่ควรจะ เสพไม่ควรจะคบหาเพราะเป็นคนที่ไม่ดีนะไม่ดีบุคคลที่หนึ่งก็คือบุคคล ตาบอดคือบุคคลที่ไม่สามารถจะหาโภคทรัพย์ไม่มี คือเป็นบุคคลที่ไม่มีปัญญาที่จะหาโภคทรัพย์ โภคทรัพย์ที่มีก็ไม่สามารถจะหาได้เพิ่มนี่คือบุคคลตาบอดและ ไม่สามารถจะยังรู้ ธรรมที่เป็นฝ่ายดีฝ่ายชั่วไม่สามารถจะรู้ดีชั่วนั่นเองนะและไม่ได้ทำกุศลธรรม นะบุคคลที่สองบุคคลตาเดียวคือสามารถจะหาโภคทรัพย์ได้ ด้วยการคดโกงแต่ไม่มีคุณธรรมบุคคลนี้ บุคคลที่สามคือหาโภคทรัพย์ด้วย ความสุจริตนะและมีการให้ทานนะนะดำรงอยู่ในธรรม บุคคลที่สามนี่ควรคบควรเสพนะเพราะบุคคลสองตา นะก็คือ แม้โภคทรัพย์ก็สามารถจะหาโดยสุจริตคุณธรรมก็มีคือสามารถจะรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรเป็นกุศลและอกุศลอันนี้คือบุคคล สามจำพวก